สือเล่มนี้เป็นเหมือนวิธีการปรับ mindset หรือว่าปรับแนวคิดในการพัฒนาตัวเองที่ใช้ควบคู่กับกฎของแรงดึงดูด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เบค่ะในช่อง web's way ค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่ดองไว้นานมากนะคะกับหนังสือเรื่อง Manifest นะคะ7ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา เขียนโดยคุณร็อกซี่นาฟูซีนะคะแล้วก็แปลโดยคุณสันวริสาเมฆะไพบูลย์นะจ๊ะสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ราคา265 บาทตึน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 นะเล่มนี้นั่นเองนะคะคือจะบอกว่าดี สำหรับพี่นะคะเล่มนี้เป็นเล่มที่ถูกทิ้งไว้เนื่องจากว่าในยุคก่อนของพี่ตั้งแต่สมัยเมื่อประมาณ 15-16 ปีที่แล้วมันจะมีเล่มหนึ่งที่ดังมากคล้ายๆแนวนี้ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดหรือว่า law of attraction นะคะอันนั้นเป็นโอ้โหยุคนั้นที่พี่เริ่มสนใจในเรื่องนี้แล้วก็พออ่านแล้วก็กลายเป็นว่า เข้าใจในระดับหนึ่งแล้วก็ลองใช้บ้างในระดับหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะมีอะไรใหม่จนแฟนพี่ทักว่าเฮ้ยเธอเล่มนี้เหมือนสิ่งที่เราเคยคุยกันในเรื่องกฎของแรงดึงดูดเธอลองอ่านซิแบบเขาอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าพี่คิดเห็นยังไงเพราะว่าพี่เคยอ่านไอ้เจ้าเล่มเก่ามาแล้วเนาะในที่สุดได้โอกาสมาอ่านนะจ๊ะโอเคภาพรวมก่อนเลยค่ะภาพรวมนะคะถ้าเป็นในแนวของพี่นะพี่มองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนวิธีการปรับ mindset หรือว่าปรับแนวคิดในการพัฒนาตัวเองที่ใช้ควบคู่กับกฎของแรงดึงดูดอันนี้เป็นแนวคิดที่พี่มองว่าภาพรวมหนังสือเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งในหนังสือมันไม่ได้แบ่งเป็น part อะไรที่มันชัดเจนมากนักนอกจากพูดถึงขั้นตอน7ขั้นตอนที่คุณนักเขียนเขาขึ้นหน้าปกไว้เลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างที่จะทำให้การ manifest ของเราเนี่ยสำเร็จผลนะจ๊ะอันนี้คือภาพรวมของหนังสือทั้งหมดเลยแล้วก็ในหนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวอย่างเป็นหลักเลยว่าเอ้ยคนนี้เขาใช้เป็นยังไงปรับใช้ชีวิตยังไงคุณนักเขียนเอาไปใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในหนังสือมันจะเล่ารายละเอียดประมาณนี้นะคะเพื่อมองว่าถ้าหากใครสนใจหรือว่าอาจจะยังไม่เคยอ่านเรื่องกฎของแรงดึงดูดหรือว่าอ่านกฎของแรงดึงดูดแล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เล่มนี้พี่มองว่าเขาให้คำอธิบายที่ชัดเจนมากนะว่ากฎของแรงดึงดูดมันไม่ได้นั่งเฉยๆแล้วมันจะสมหวัง นะจ๊ะอันนี้คือภาพรวมของหนังสือคร่าวๆนะคะดังนั้นพี่ก็จะขอพูดถึงสิ่งที่พี่สนใจในหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะว่าไอ้กฎของแรงดึงดูดหรือว่าไอ้ manifest เนี่ย มีอะไรน่าสนใจสำหรับพี่บ้างแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมาแนะนำให้กับคนที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องกฎของแรงดึงดูดหรือว่าการ manifest เนอะกฎของแรงดึงดูดนะคะถ้าให้พี่สรุปโดยย่อนะคะก็คือการดึงดูดสิ่งที่เรา มีความถี่ใกล้กันเช่นถ้าหากว่าเราอารมณ์ดีรู้สึกดีเราก็จะดึงดูดคนที่อารมณ์ดีรู้สึกดีมาอยู่รอบๆตัวเราหรือว่ายกตัวอย่างที่มันชัดกว่านี้คือเวลาเราอกหักเราเศร้า เราก็จะฟังเพลงเศร้าได้แบบอินมากขึ้นหรือว่าเดินไปไหนมาไหนก็จะนึกถึงความเศร้าที่เราอาจจะเคยมาตรงนี้ด้วยกันเราอาจจะอยู่ๆเราก็ได้ยินเพลงเศร้าหรือว่าบางทีเพลงรักที่เราเคยได้ยินกับแฟนเก่าของเราก็จะลอยเข้าหูเรามาทำให้เราเศร้าไปอีกคือ ถ้าหากว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ เราเป็นตัวเหมือนแม่เหล็กอะถ้าหากว่าเรารู้สึกเศร้าเราก็จะดูดอะไรที่มันแบบเศร้าๆเข้ามาหาตัวเราได้ง่ายขึ้น ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่อารมณ์ดีแจ่มใสวันนี้มีความสุข หรือว่ากำลังตกหลุมรัก เราก็จะมองทุกอย่างเป็นสีชมพู หรือว่าเฮ้ยเพลงรักเพลงนี้ก็จะนึกถึงเขาเฮ้ยเพลงนู้นนี่นั่นเราก็จะรู้สึกดีตามไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราอยากดึงดูดสิ่งใด ให้เราทำตัวเป็นแบบนั้น เราก็จะดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเรานะจ๊ะ อันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆที่พี่สรุปเองนะ โอเค งั้นต่อไปพี่ขอพูดคร่าวๆของลักษณะการ manifest มีอะไรบ้างคือหนึ่งเลยทำภาพให้มันชัดเจนมากๆ คือการสร้างหลักฐานที่สมองของเราอ่ะ จะจดจำเรื่องราวในภาพนั้นได้ แล้วจะพยายามหาทางพาตัวเราในปัจจุบันไปยังตัวเราในอนาคตที่เราเห็นภาพขึ้นมา ซึ่งโดยรวมเขาจะเรียกไอ้เจ้าสิ่งนั้นว่า vision board อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะว่าเราอยากทำ vision board เราจะทำอะไรได้บ้าง ต่อไปขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่เราทำภาพให้ชัดเจนมี vision board แล้วก็คือการขจัดความกลัวและความกังขา หรือว่าการบ่มเพาะการรักตัวเองเฮ้ยอันนี้พี่เว็บมองว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเดี๋ยวจะพูดใน part ถัดไปแล้วกันนะคะ ก็คือการที่เราใช้กฎของแรงดึงดูดแล้วเราอาจจะไม่ได้ผล มันอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้เชื่อมันอย่างสุดจิตสุดใจว่าตัวเรานั้นคู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการ พี่ก็เลยเอออันนี้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ในเล่มนี้เขาแนะนำว่ายังไงบ้างนะจ๊ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 เขาบอกว่าให้เราปรับพฤติกรรมเนื่องจากว่านิสัยแล้วแนวปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะเป็นตัวเปลี่ยนเราในอนาคต อันนี้จริงก็อย่างที่หลายๆเล่มบอกว่าทุกการกระทำของตัวเราในวันนี้จะส่งผลในการสร้างตัวตนของเราในอนาคต ยิ่งเราทำอะไรเรื่อยๆ ซ้ำๆในแนวทางที่ดี ในอนาคตเราก็มีโอกาสที่จะไปในเส้นทางที่ดี ได้จริงๆ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเพียงออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารแบบด้วยสุขภาพดีไปเรื่อยๆ มันก็จะมีแนวโน้มที่แบบในวันหนึ่งพี่ก็อาจจะน้ำหนักไม่เกินเกณฑ์ก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำหนักที่คุณหมอต้องการให้พี่ไปอยู่จุดนั้นก็ได้ โดยการที่เปลี่ยนไอ้นิสัยหรือว่าพฤติกรรมทุกๆวันที่พี่กำลังทำก็คือทำวันนี้เพื่อก่อร่างสร้างตัวเองในอนาคตอันนี้เป็นแนวทางที่พี่มองว่าเห็นด้วยนะ ต่อไปขั้นตอนที่4พอเราปรับพฤติกรรมแล้วให้เราเอาชนะบททดสอบของจักรวาล ถ้าพูดมันก็ดูเหมือนแบบฟุ้งๆหน่อยๆนะ แต่เราเข้าใจนะ คือยกตัวอย่างเช่นพี่กำลังลดน้ำหนักอยู่ใช่ปะอยู่มาวันหนึ่งแฟนบอกว่าเฮ้ยเธอเราอยากกินบุฟเฟ่แต่ถ้าหากว่าพี่อ่ะไม่ไปกินบุฟเฟ่พี่ก็มองว่าเอ้ยแฟนพี่เขาไม่ต้องลดน้ำหนักด้วยนี่นา แล้วเราจะไม่ไปกินกับแฟนเราหน่อยเหรออ่ะนั่นก็คือเป็นบททดสอบของจักรวาลแล้วนะว่าเธอจะไปกินบุฟเฟ่ไหมอ่ะพี่ก็เลือกไปแต่ในลักษณะของการกินมันอาจจะเปลี่ยนไปจากโอ้กินหมูสามชั้นกินนู่นนี่นั่นนู่นพี่อาจจะกินปลากินผักกินเห็ดมันก็คือการเอาชนะบททดสอบที่จักรวาลโยนมาว่าเฮ้ยวันนี้นายจะต้องไปกินบุฟเฟ่ต์นะเฮ้ยวันนี้นายจะต้องไปกับเพื่อนนะก็คือเราสามารถเลือกหลังจากนั้นได้ โดยการอะลุ่มอล่วยกับตัวตนเราได้ก็คือชนะบททดสอบด้วยเราเฮ้ยไม่หมูสามชั้นตลอดเวลาเราก็ไม่แล้วก็เลือกเป็นอย่างอื่นแทนนะจ๊ะต่อไปขั้นตอนที่ 5 คือเขาบอกว่าให้เราโอบกอดความสำนึกรู้คุณ อันนี้มันจะเหมือนใช้ในการเขียน gratitude หรือว่าการเขียนขอบคุณในชีวิตประจำวัน คือให้เรามองเห็นคุณค่า ของสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้รับหรือว่าสิ่งที่คนอื่นมอบให้เราพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะมองเห็นรายละเอียดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราอะได้รับอะไรมาเยอะแยะมากมายจริงๆนะมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแล้วพอเราเรียนรู้ที่จะ ขอบคุณหลายๆอย่างแล้วเนี่ย มันจะเหมือนทำให้เรามองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็สมองเราจะชอบความสุขสมองเราไม่ชอบความตึงเครียดเลยเพราะว่าเมื่อที่มันตึงเครียดสมองเราจะปิดการทำงานในส่วนอื่นๆเพื่อโฟกัสกับปัญหาซึ่งบางทีปัญหาบางอย่างมันไม่ได้สามารถแก้ได้ด้วยตัวเราเองการที่เราเขียนบันทึกขอบคุณพวกนี้เพราะว่าเมื่อไหร่เวลาเรารู้สึกตันหรือว่ารู้สึกเศร้าเนี่ยเวลาเรากลับไปอ่านพวก gratitude หรือว่าบันทึกที่เกี่ยวกับเรื่องอุ๊ยวันนี้เราขอบคุณอะไรเราก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นสมองเราก็จะได้รับเอนโดฟินที่เราเฮ้ยเราเคยได้รับสิ่งนี้มานะเราควรที่จะดีใจนะที่เรามีสิ่งนี้หรือว่าเราควรที่จะขอบคุณที่เราได้รับสิ่งนี้มาสมองเราก็จะได้รับเอนโดฟินแล้วก็มันก็จะคลายพอมันคลายแล้วก็จะมีจะเรียกว่าไงนะพื้นที่สำหรับการแก้ปัญหามากขึ้นนะจ๊ะต่อไปขั้นตอนที่6ก็คือให้เราเปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจเฮ้ยอันนี้ชอบเดี๋ยวจะมาพูดใน part ถัดไปเหมือนกันก็คืออย่างที่บอกนะคะ Manifest เนี่ยทำงานกับกฎแรงดึงดูดที่เกี่ยวกับเรื่องความถี่บางทีสมองเราไม่ได้รู้นะคะว่าสิ่งใดถูกหรือสิ่งใดผิดจริงๆเขาจะรู้แค่ว่าเรามีอะไรตอบสนองในตัวเราเท่าไหร่แล้วเขาก็จะพยายามดึงดูดสิ่งที่เรากำลังตอบสนองอยู่ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือถ้าหากว่าเราริษยาคนอื่นเราก็จะมีคลื่นความถี่ที่เขาเรียกว่า low vibe หรือว่า คลื่นความถี่ที่เป็นแบบด้านที่ไม่ดีอ่ะ มันก็จะทำให้เรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดด้านที่ไม่ดีเข้ามาแต่ถ้าหากว่าเรา เปลี่ยนจากความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจก็คือแรงบันดาลใจมันจะอยู่ในฝั่งที่เป็น high vibe หรือว่าเป็นคลื่นความถี่ที่มีความสุขที่ดีเนี่ย เราก็จะกลายเป็นคนที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเราได้แต่เรื่องความอิจฉาริษยามันเป็นจะเรียกว่าไงเดียธรรมดามากทุกคนมีความรู้สึกแบบนั้นได้การกดทับไว้ก็ไม่ดีคุณนักเขียนเขาเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราสามารถเปลี่ยนความริษยาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจได้การที่เรามองเห็นอะไรแล้วเราเกิดความรู้สึกริษยาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่อุปสรรคของเราอีกต่อไปเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนความอิจฉานี้ของเราหรือว่าความคลื่นความถี่ทางด้านลบของเรากลับเข้ามาอยู่ในด้านบวกให้กลายเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นคลื่นความถี่ที่จะดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้เราก็ได้ด้วยนะจ๊ะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าให้เราวางใจในจักรวาลเฮ้ยอันนี้ฉันชอบมากเลยถ้าหากว่าใครได้ดูดวงที่เป็นแบบเปิดไพ่อะไรเงี้ยล่าสุดพี่ชอบช่องหนึ่งชื่อช่องคุณเลดลิปเทลลิ่งอ่ะชอบมากเขาชอบพูดให้เรามั่นใจในจักรวาล trust in จักรวาลพี่อ่านแล้วนึกถึงเขาเลยว่าเขาบอกให้เราวางใจในจักรวาลก็คือในเล่มนี้เขาบอกว่าให้เรารู้จักการรอคอยเว้ยคือหลายๆครั้งนะพี่เข้าใจนะว่าบางทีเราจำเป็นแล้วอะเราอยากได้แล้วตอนเนี้ยทำไมจักรวาลทำงานช้าจังวะ <laughs> อะไรเงี้ยมันเคยเป็นอย่างนี้นะแต่พออย่างที่บอกนะมองย้อนกลับไปในอดีตของตัวเองเอ้ยเราเข้าใจนะบางอย่างยิ่งเร่งยิ่งแย่ถ้าหากว่าเรารู้จักรอคอยอย่างมีแบบแผนเนี่ยพี่ก็มองว่าวันหนึ่งมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เราไปจดจ่อกับ กระบวนการการรอคอยเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีอะไรทั้งสิ้นเลยเรากลายเป็นว่าเราหยุดชะงักไปด้วยซ้ำพี่ก็เลยคิดว่าไอ้การไว้วางใจในจักรวาลถ้าหากว่าพูดให้มันเป็นหลักตรรกะนิดนึงก็บอกว่าให้เรา trust in process หรือว่าเราจงเชื่อมั่นในกระบวนการว่าถ้าหากว่าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันหนึ่งไอ้เจ้าชุดนิสัยที่อยู่ในแดนบวกเนี่ยจะพาให้เราไปเจอในสิ่งที่มันบวกอันนึงก็คือภาพรวมของการทำงานของ Manifest ของเล่มนี้แล้วกันนะจ๊ะ7ขั้นตอนเนาะต่อไปเป็น part ที่พี่มองว่าขอหยิบ3ข้อที่พี่สนใจในหนังสือเล่มนี้ก็คือ1เลยการทำ part vision board vision board เนี่ยพี่เคยทำนะพี่มีอยู่ด้วยเห็นไหมด้านหลังมันจะมี vision board ของพี่เพราะว่าเราเรียนรู้มาสักพักแล้วเราควรจะต้องมี vision board ให้เราเตือนใจตัวเองว่าเรากำลังจะไปทางไหนเรากำลังจะทำอะไรใช่ป่ะอันนั้นคือสิ่งที่พี่เข้าใจในช่วงเวลานั้นแต่พอมาอ่านเล่มนี้ก็รู้ว่าอ๋อสิ่งที่ขาดไปก็คือพี่ขาดจิตวิญญาณอยู่ในนั้น พี่ใส่ในสิ่งที่ควรที่จะต้องมีหรือว่าสิ่งที่พี่อยากมีเพราะว่าคนอื่นอยากให้พี่มีอยู่ในนั้น ในเล่มนี้เขาบอกว่าเราไม่ควรจะต้องใส่สิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการจริงๆเราไม่ควรใส่สิ่งที่คนอื่นเขาต้องการให้เรามีจริงๆต้องบอกก่อนว่า Vision Board คืออะไร Vision Board คือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุดสำหรับจินตนาการของเราว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนแบบจริงๆจังๆอ่ะโดยที่ไม่มีกรอบของคนอื่นไม่มีค่านิยมที่เราคาดหวังว่าคนอื่นคิดกับเราว่ายังไงอันนี้เป็นแบบจินตนาการที่ถ้าหากว่าบนโลกนี้มีตัวเราเป็นคนเดียวเราอยากจะทำยังไงให้ทำสิ่งนี้ออกมาให้เป็นรูปธรรมมาเพื่อทุกครั้งที่เรามองเนี่ยถ้าหากว่าเราใส่จิตวิญญาณลงไปจริงๆนะมันจะเชื่อมต่อบางอย่างกับตัวเราเหมือนเราดูรูปเก่าๆของเราในสมัยอดีตเราก็จะมีความรู้สึกบางอย่างที่เชื่อมโยงกันว่าเฮ้ยเด็กคนนั้นมันเป็นยังไงนะเฮ้ยเด็กคนนั้นมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยเด็กคนนั้นมันโตมาแบบนี้แล้วว่ะมันก็จะมีบางอย่างเชื่อมโยงกันแต่จิตวิญญาณของพี่มันอาจจะเชื่อมไม่ติดเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเราทำในสิ่งที่คนอื่นอยากจะให้เราเป็นเราทำในกรอบของบรรทัดฐานของสังคมมันเลยอาจจะยังไม่ได้เชื่อมติดมากนักคลื่นความถี่มันจูนกันไม่ติดก็เลยดูแล้วก็เอออะไรเงี้ยมันไม่ได้อินขนาดที่เฮ้ยที่คุณนักเขียนเขาแนะนำแบบนี้เลยต่อไปหัวข้อที่2ที่พี่มองว่าน่าสนใจก็คือแบบฝึกหัดการบ่มเพาะการรักตัวเองเฮ้ยบางทีอะ self love อะมันยากเหมือนกันนะหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยก็แค่รักตัวเองมันยากตรงไหนวะสำหรับหลายๆคน self love นะยากนะ พี่กว่าจะเรียนรู้เรื่องการรักตัวเองเนี่ยก็โอ้เจ็บช้ำมาตั้งเท่าไหร่จนมาเจอแฟนคนนี้ถึงรู้ว่าอ๋อการรักตัวเองมันเป็นยังไง ดังนั้นพี่ก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้นิดนึงสำหรับใครที่เฮ้ยกำลังหาวิธีการรักตัวเองในเล่มนี้เขาก็มีบอกเหมือนกันนะคะว่าการรักตัวเองเนี่ยมันสามารถทำได้แบบไหนบ้างก็คือหนึ่งเลยเขาบอกว่าให้เรามีสติตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราเลือกหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีต่อชีวิตเราจริงๆหรือไม่หลายๆครั้งนะเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic หรือว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษสำหรับเราอะเพียงแค่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักเขาเราก็เลยยอมเขาโดยที่มันทำร้ายตัวเองอยู่หรือว่าพี่มีความสัมพันธ์ toxic กับอาหารของพี่ในสมัยก่อนคือพี่รู้สึกว่าพี่ต้องกินเยอะๆกินให้หมดไม่ว่าใครจะตักอะไรเท่าไหร่มาพี่จำเป็นที่ต้องกินให้หมดในมื้อนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียแต่มันเป็นการไม่ตระหนักรู้ของพี่เองว่าอ๋อ บางครั้งอ่ะมันสามารถแบ่งเก็บไว้ในตู้เย็นได้เพราะว่าถ้าหากย้อนกลับไปจริงๆแล้วสมัยก่อนพี่ค่อนข้างลำบากเนอะการใช้ตู้เย็นร่วมกันกับคนในบ้านที่มันเป็นบ้านใหญ่อ่ะมันไม่มีพื้นที่ที่ให้พี่ใส่ของที่พี่แบบกินไม่หมดลงไปในตู้เย็นได้เพราะว่าอย่างที่บอกมันอยู่หลายคนแล้วก็ตู้เย็นเล็กมากแต่อาม่าเป็นคนชอบทำกับข้าวเนอะหลายๆครั้งเราเห็นเขา happy ที่เรากินหมดในจานใหญ่ๆที่เขาตักให้อ่ะเราก็ติดนิสัยนั้นมาจนในปัจจุบันที่ตัวอ้วนขึ้นมาขนาดเนี้ย ก็ยังติดนิสัยการกินให้หมดอยู่ดีเพราะว่าเราอ่ะยังมีความรู้สึกลึกๆว่าเฮ้ยถ้าเรากินหมดเนี่ยอาม่าเราจะดีใจแต่ตอนนี้อาม่าเราไม่ได้เห็นเลยแม่อาม่าพี่พยายามให้พี่ลดน้ำหนักอย่างต่อเนื่องแต่พี่ยังรู้สึกยึดติดกับสิ่งที่พี่เคยทำแบบเดิมๆว่าเฮ้ยถ้าเรากินหมดอาม่าจะดีใจนั่นก็คือเป็นสิ่งที่พี่แบบ ไม่ได้ตระหนักรู้ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันไม่ได้ดีกับตัวเรานะในปัจจุบันเราเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องกินเยอะขนาดนั้นแล้วการกินเยอะแบบนั้นคือการทำร้ายตัวเองตอนนั้นยังไม่ได้ตระหนักรู้ไงก็เลยว่ะถ้าหากว่าเราตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันดีกับตัวเราจริงๆหรือไม่เนี่ยเราก็จะลดการทำร้ายตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวไปได้เยอะมากๆเลยนะจ๊ะต่อไปอันที่2เขาบอกให้เราเคารพความรู้สึกของตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่รู้สึกว่าสมัยก่อนเรายอมได้เพื่อคนที่เรารักยอมไปยอมมาจนสุดท้ายเราไม่เคารพตัวเองพอเราไม่เคารพตัวเองมากๆเข้ามันจะกลายเป็นว่าเราไม่จะเรียกว่าไงอะเราไม่ให้เกียรติตัวเองเราจะยอมทำในสิ่งที่เราโคตรไม่ชอบเลยเพียงเพื่อให้คนที่เราอาจจะไม่ได้แคร์มากขนาดนั้นพึงพอใจด้วยนะแต่เรารู้สึกด้อยค่าตัวเองใช่ใช่ถ้าหากว่าเราไม่เคารพตัวเองมากๆเข้าเราจะด้อยค่าตัวเองมันทำให้คนที่เขาไม่ได้หวังดีกับเราจริงๆฉวยโอกาสทำให้เรารู้สึกแย่เข้าไปอีกแล้วในที่สุดแล้วเราก็จะจมลงไปในความทุกข์ก็ได้นะจ๊ะพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยอันนี้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเคารพตัวเองคือเราต้องมีเส้นว่าเราทำให้ได้แค่ไหนมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีน้ำใจนะแต่เราก็คือ ทำให้ได้เท่านี้เราไม่ได้ไม่ทำให้เลยแต่เราทำให้ได้เท่านี้เราต้องขีดเส้นให้ชัดเจนว่าเราทำได้เท่าไหนแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองซะนะเพราะหากว่าเราเห็นคุณค่าตัวเองเราจะรู้แล้วว่าเราไม่ควรพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะจ๊ะต่อไปอันที่3เขาบอกให้เราเคารพจุดหมายในวันพรุ่งนี้ด้วยยกตัวอย่างเช่นเราจงควบคุมแรงขับที่จะทำเพื่อความพอใจชั่ววูบและตัดสินใจเลือกทางที่จะเอื้อต่อตัวตนในอนาคตของเราแทน ข้อนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าบางครั้งเค้กเนี่ยมันช่างดีงามเหลือเกินแต่มันสวนทางกับสิ่งที่พี่กำลังจะลดน้ำหนักทางที่พี่ควรที่ต้องเลือกก็คือ1เลยอาจจะไม่กินเค้กนี้เลยก็ได้2ก็คือพี่ควรจะต้องโอเคงั้นเรากินน้ำเปล่าสักขวดนึงก่อนไหมเพื่อให้ร่างกายเราได้กินน้ำแบบเต็มๆก่อนบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากกินเค้กก็ได้เราแค่หิวน้ำมันก็คือทางเลือกเนี่ยพี่จะเคารพตัวเองว่าถ้าพี่จะลดน้ำหนักพี่อย่างน้อยทางเลือกของพี่มันไม่ควรจะเป็นการกินเค้กให้หมด เพราะว่ามันเป็นความสุขชั่วครู่ของพี่นะจ๊ะในข้อที่3ของการรักตัวเองเนี่ยเขายังบอกว่าให้เราสร้างสมดุลที่สมบูรณ์ระหว่างสิ่งที่ตัวเราต้องการในวันนี้กับสิ่งที่ต้องการในอนาคตอย่างยกตัวอย่างเรื่องการกินเค้กอะไรก็ได้ก็คือพี่อาจจะไม่ได้อดกินเค้กซะทีเดียวแต่พี่จำกัดเลยว่าพี่ขอกินแค่คำเดียว ของเค้กก้อนนี้เท่านั้น ซึ่งพี่ก็บอกว่ามันก็ดีนะคนละครึ่งคือเราก็มีความสุขได้ลิ้มรสชาติเค้กไปด้วยในวันนี้ แต่เราก็ไม่ได้กินเกินจนทำให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้ต้องห่างออกจากเป้าหมายไปอีก ก็คือหาสมดุลให้มันพอดีนะจ๊ะ ต่อไปข้อสุดท้ายของการบ่มเพาะแบบฝึกหัดการรักตัวเองก็คือ การให้อภัยและการไม่ตัดสิน อันนี้จริงมากหลาย ๆ ครั้ง พี่กลัวการล้มเหลว เพราะว่าพี่รู้ว่าตัวพี่อาจจะให้อภัยตัวเองได้ไม่มากพอ พี่จะกดด่าตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมเป็นงี้ มันจะมีแต่คำว่าทำไม แล้วก็โบยตีตัวเองในใจโดยที่คนอื่นก็จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองใช่ไหมแต่ตัวเราดันเป็นคนที่ไม่ให้อภัยตัวเอง อย่างเรื่องลูกนกในต้นปีที่ผ่านมาที่พี่รู้สึกว่า พี่ดูแลเขาดีไม่พอเหรอทำไมเขาถึง ป่วยขนาดนี้ ก็คือกดด่าตัวเองจนเรียนรู้ที่จะให้อภัยว่าโอเค สิ่งที่เราทำนั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้ ตอนนี้เรารู้แล้วเราจะปรับเราจะเปลี่ยนยังไง เราต้องเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากมัน คือพอมันเปลี่ยน mindset ตรงนี้เรื่องการทำผิดพลาดหรือว่าการล้มเหลวเนี่ย พี่ค่อนข้างรู้สึกว่ามีสติมากขึ้น เราจะไม่ได้จมลงไปในความทุกข์ไม่ได้ทุกครั้งที่เห็น ลูกนกของพี่แล้วพี่ panic เวลาลูกนกพี่ไม่สบายพี่ panic ทันทีเลยเพราะว่าพี่กลัวว่าพี่ทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่แฟนพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเธอต้องเรียนรู้ว่าลูกเป็นอะไร แล้วเราจะแก้ไขมันยังไง ดีกว่าที่เธอแบบเป็น panic กลายเป็นว่าฉันไม่รู้เลยว่าต้องส่งใครไปโรงพยาบาลก่อนระหว่างเธอกับลูก ประมาณนั้นพี่ก็เลยโอเคพี่มองว่ามันก็เป็นแบบฝึกหัดเริ่มต้นของการรักตัวเองที่ดีนะคะ มันค่อนข้างครอบคลุมในเบื้องต้นแล้วว่าการรักตัวเองมันควรต้องทำยังไงอันนี้พี่เห็นด้วยกับทางหนังสือมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณคนนักเขียนที่เขาแนะนำวิธีการรักตัวเองนะจ๊ะ ต่อไปอันสุดท้ายที่พี่มองว่าน่าสนใจก็คือ เปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งพี่ก็บอกว่ามันจะเปลี่ยนยังไงฟะ มันเป็นเหมือนสองขั้วตรงข้ามที่มันไม่ควรที่จะมาอยู่ร่วมกันได้เลยนะ คุณได้เขาบอกว่าไอความคิดริษยาเนี่ยมันเป็นโซนของคลื่นความถี่ทางด้านลบ ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราลบปุ๊บเราก็จะดึงดูดสิ่งลบๆใช่ไหมใน Manifest คีย์สำคัญของเราคือ การพาตัวเองไปอยู่ในโซนบวก หรือว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆอ่ะฉะนั้นถ้าหากเราอยากจะเปลี่ยนไอ้ความรู้สึกริษยาที่เป็นแม่เหล็กในด้านลบกลับมาเป็นในด้านดี เราจะต้องเปลี่ยนความริษยามาเป็นแรงบันดาลใจให้ได้ เพื่อผลักตัวเองไปสู่โซนบวก เพราะว่าโดยปกติแล้วมนุษย์เรามันมีการเปรียบเทียบโดยธรรมชาติเนอะแล้วก็มันมีความอิจฉาเป็นเรื่องธรรมชาติ การกดทับความอิจฉาไว้ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะจ๊ะคุณนักเขียนเขาเลยบอกว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอิจฉาขอให้ทำตามนี้ก็คือหนึ่งเลยเราจงยินดีกับผู้อื่น และใส่คำถามนี้ในตอนท้ายว่า นี่คือสิ่งที่เขามี และฉันก็อยากมีให้ฉันบ้าง ฉันอยากลองดูสักหน่อยว่าฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้มีแบบเขาได้บ้าง พี่มองว่ามันเรียบง่ายแล้วมันก็เจ๋งจริง คือมันทำให้เรารู้สึกอยากลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้าหากว่าเราแค่อิจฉาแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจอย่างที่คุณหนังสือเขาบอกนะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าหมั่นไส้แล้วมันก็จะจบลงไป แล้วเราก็จะจมลงไปในความรู้สึกลบๆว่าแบบ ทำไมมันมีแล้วเราไม่มีวะมันแปลว่าเราขีดเส้นแล้วนะว่าเราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้แต่อย่างที่บอกนะถ้าคุณนักเขียนเขาบอกอย่างนี้ว่าถ้าหากว่าเราคิดต่อเข้าไปเฮ้ยเราอยากมีแบบนั้นบ้างอะ เราทำยังไงได้บ้างวะสมองมันคิดถัดไปทันทีเลยว่าเฮ้ยเราจะวิเคราะห์แล้วว่าอะไรทำให้เขายืนอยู่ตรงนี้อะไรทำให้เป็นแบบนี้อะไรเราขาดอะไรบ้างที่เรายังทำแบบนั้นไม่ได้เราควรจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่เราจะไปแบบนั้นได้สมองมันคิดต่อไปมันไม่ได้จมลงไปในความที่แบบมันไส้ฉันไม่ชอบมันกลายเป็นว่าสมองเราอะคิดหาหนทางแล้วมันว่ะมันสนุกที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างแบบทันทีเลยด้วยซ้ำอะพี่ก็บอกว่าเฮ้ยนี่เจ๋งดีว่ะคุณนักเขียนเขาก็เลยแนะนำกลวิธีในการเปลี่ยนความริษยา มาเป็นแรงบันดาลใจนอกจากแค่ตั้งคำถามมันมีอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งเลยให้เราตระหนักรู้ถึงมันก่อนว่านี่เรากำลังอิจฉาคนคนนั้นอยู่สองคุณนักเขียนเขาบอกว่าให้เราขจัดความละอายแล้วก็การตัดสินที่มันมีพร้อมกับความริษยาว่าเรามีสิทธิ์ที่จะอิจฉาคนได้อย่าไปรู้สึกว่าเฮ้ยเราอิจฉาคนแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิด แต่เราจงเข้าสู่ข้อ3ก็คือเรียนรู้จากมันว่าการขับเคลื่อนอาการริษยาหรือว่าการอิจฉาของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรเรากลัวเรากลัวว่าเขาจะได้ดีกว่าเราทำไมเราถึงกลัวเขาได้ดีกว่าเราหาให้เจอว่าเราอิจฉาคนคนนั้นเพราะอะไรพอเราระบุออกมาแล้วปุ๊บเราจะมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้อิจฉาเขาที่ตัวเขาเป็นเขาเราอิจฉาเขาเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้แปลว่าไอ้ที่เรากลัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาแล้วเรากลัวว่าเราไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้เราก็จงหันมาพัฒนาตัวเองสิเราก็หันกลับมาทำให้ตัวเองเก่งขึ้นจนไม่มีใครกล้าเมินสิมันก็จะกลายเป็นว่าว่ะเราไปอิจฉาเขาทำไมนี่ใช่ไหมเพราะว่าในที่สุดแล้วเราไม่ได้อิจฉาเขาเพราะเขาเราอิจฉาเขาด้วยความกลัวบางอย่างของเราต่างหากนะจ๊ะต่อไปสุดท้ายเขาเลยบอกว่าให้เราเปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจอย่างที่บอกก็ต่อท้ายเข้าไปเลยว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เราสามารถทำอาชีพนี้ได้ล่ะเราจะต้องเก่งอะไรบ้างเก่งจนไม่มีใครกล้าเมินเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะคะมีหนังสือที่เว็บสรุปไว้แล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจเรื่อง Skill Before Passion อ่ะคนละเรื่องคนละเล่มเฉยแต่ใดๆก็ตามพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นแนวคิดที่ดีนะสำหรับการเปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจ ว่ะเราลืมเทคนิคนี้ไปนานมากแล้วแล้วก็ได้กลับมาอ่านเจอในเล่มนี้อีกครั้งนึงค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ดีจังเลยนะโอเคก็ภาพรวมสิ่งที่เว็บสนใจ3หัวข้อหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ในหนังสือเล่มนี้ยังมีอย่างที่บอกมีทั้งตัวอย่างจากคนนักเขียนตัวอย่างจากคนที่คุณนักเขียนไปสัมภาษณ์หรือว่าวิธีการใช้งานขั้นตอนกระบวนการต่างๆ7ข้อที่จะพาเราไปสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนาเนี่ยแบบละเอียดลึกๆอยู่ในเล่มนี้นะคะใครสนใจสามารถไปหาซื้ออ่านได้ตามร้านหนังสือทั่วไปได้เลยนะจ๊ะแล้วก็พี่มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการตั้งเป้าหมายที่ใช้สมองคนละส่วนกับการ set goal set OKRs หรือว่าเซตระบบ SMART อะไรเงี้ยมันเป็นการตั้งเป้าหมายด้วยจินตนาการและความรู้สึกของเรา ล้วนๆเลยเป็นเหมือนระบบการทำงานคนละส่วนของการตั้งเป้าหมาย โดยที่พี่เคยใช้เลยอะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ยการตั้งเป้าแบบตั้ง SMART goal อะไรเงี้ยหรือว่า niche goal อะไรเป็นอะไรที่เครียดเกินไปเฮ้ยลองทำแบบนี้ดูก่อนก็ได้นะพอเราลองทำแบบนี้เราจะเห็นที่ที่เราอยากไปชัดมากขึ้นแล้วก็เราเริ่มจากตรงนั้นได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่านั่นเป็นสิ่งที่เราอยากไปจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ เป็นแค่การวัดผลได้ไอ้นู่นนี่นั่นนู่นมันคือเชื่อมโยงกับความรู้สึกจริงๆอ่ะพี่มองว่ามันน่าสนใจอยู่นะแล้วเดี๋ยวน่าจะต้องลองดูแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูไปด้วยกันดีกว่าถ้าหากว่าพี่ลองตั้ง vision board ใน1ปีเนี่ยก็คือมาตั้งในเดือน2เนาะในอีก8เดือนข้างหน้ามันจะ เป็นไปได้สักเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปทำคลิปแยก สร้างบรรยากาศการทำ vision board ร่วมกันดีกว่าโอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวหนังสือคร่าวๆกับหนังสือเรื่อง Manifest ก็ขอให้มีความสุขกับเส้นทางที่เลือกเดินเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย